นี่จ้ะตลาดนัดวัดพระนอนจักรี วันเสาร์นะต้นไม้เยอะของกินก็เยอะจ้ะ น่าเดินมาก
สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
มีผักมีอะไรทุกอย่าง ของเยอะมากอ่ะต้นไม้เยอะแยะมากมาย พาเดินทั้งบอนสีทั้งไม้ดอกไม้ประดับ <laughs> ไม้ตัวใหม่ๆก็มานะเมื่อกี้ยายพินเห็นไอ้นั่นอยู่ต้นไอ้ที่ว่าอโกนิมาไอ้เนี่ย มรดกไทยอ่ะ มรดกไทยยังแพงอยู่นะกระถางละสองพันบาทเจออยู่เมื่อกี้กระถางหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ซื้อหรอก เพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้วกระถางหนึ่ง ไม้แปลกๆมีเยอะ บุตรราคาไม่แรง <laughs> ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิด <laughs> ไม่ได้ถ่ายทอดไอ้นี่จะถ่ายคลิปจ้ะ น่ารักมากแม่ค้าทุกคนน่ารักนะ เมื่อกี้ผ่านมาตรงนี้เจอมรดกไทยอยู่สวยมากเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนะจ๊ะ มรดกไทยมรดกไทยมรดกไทย นี่จ้ะ นี่ไงมรดกไทยสวยมากนะ สองพันเหรอมรดกไทย สวยมาก เห็นไหมเนี่ยวันนั้นยายพินได้มาใบละพันห้าเนาะ มันเป็นไม้ผสมขึ้นมาใหม่นะโอ้พินนาคเจ็ดพันสวยมาก อันนี้กล้วย เยอะมากอะ อโกนิมามันก็เหมือนพวกบอนสีเหมือนอะไรนะมันก็มีตัวใหม่ตัวเก่าถ้าตัวใหม่มันก็จะแพงหน่อยตัวเก่าตัวเก่าแล้วล้าสมัยมันก็จะถูกหน่อย มันก็มีไล่ไล่กันไปเรื่อยๆ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ปะ เดี๋ยวกลับบ้านได้อันนี้ละงด มันมีไม้ตัวใหม่ๆเยอะเลยนะที่เรายังไม่มีเนาะ พอเดินแล้วก็ชอบอ่ะ เห็นไหม พอเราเดินแล้วเราก็ชอบ สวยอยู่สวยอยู่สวัสดีครับ มาขายไม้เหรอ บอนสีเยอะอยู่เนาะวันนี้ร้านนี้มีแต่ใบไผ่ใบกาบสวยๆทั้งนั้นเลย ไม้เยอะมากอะ พาเดินไม่ทั่ว เดี๋ยวนัดหน้าจะมาตีสี่เขาบอกเขาซื้อขายกันตั้งแต่ตีสองนะ อ่าพ่อค้าแม่ค้ามากันตั้งแต่ตีสองจ้ะ สวยทุกต้นเลยเนาะ สำหรับเพื่อนๆยายพินมากันได้นะ สวยจริงสวยจริง โอ้ยกล้วยน้ำว้าสิบบาท <laughs> ให้แพงเหมือนที่คิดนะ ว้า อันนี้ไอ้นี่ตะบองเพชรสวยๆ กลับบ้านได้ กลับบ้านได้ สวยจริง สวยจริง ปะ ให้ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะ เดินเหนื่อยและหิวข้าวละ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูใหม่จ้ะ สวยจริงๆ ไม่โกหกหลักมากันได้เลย